ตอนนี้พี่โออยู่ที่เขาสามมุกนะคะเพื่อนๆ จังหวัดชลบุรีจ้า
Coast to Coast instrumentals.
Mic check 1 2 1 2. FI Games Minority Fly Guy. I'm high as hell right now, man. What's up? Yeah. Catch me in the South, well grounded. Yamaha, grinding every day. Dumb dudes call it Tony Hawk. I wake up every morning just to represent myself. I'm out here doing me to better my wealth. Hip hop, flip flop, it's crooked like the damn cops. I put it in a
นะคะ ตอนนี้เราก็ประชุมกันอยู่นะคะนี่ บรรยากาศประชุมนะคะนี่อยู่ที่หาดวอนภานะคะ หาดบางแสน
เครียดมากเลยประชุมเครียดมาก
ประชุมเครียดๆนะคะ ดูนะคะนี่นะคะเพื่อนๆ
ประชุมหัวเป็นหัว
หัวเป็นหัวเลยค่ะ <laughs> พวกเราก็อยู่กันที่หาดบางแสนนะคะ เพื่อนๆนะคะ เราก็ประชุมกันเรื่องการเตรียมงาน meeting ตระกูล Max นะคะ N Max X Max T Max นะคะ
ซีรีส์ Max Series
Max Series ชื่อโครงการ Max Series อ๋อพี่โอพูดผิดต้องกราบขออภัยMax Series meeting ครั้งแรก <laughs> คุณตุ๊กบอกพระลงโทษอย่างหนักโอ้ยอย่างกันนั้นเลยนี่
ใครยังไม่โอนที่นั่งโอนด้วยนะครับผมจะโอนให้เขานะ
เดี๋ยวก็มีประชุมบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ แล้วเราก็มีพักผ่อนทานอาหารร่วมกันเนาะงาน Max Series ก็จะจัดวันที่ 10 กรกฎาคมนะคะ ที่ตลาดปลาบางแสน
นี่ก็ยูทูบเบอร์เหมือนกัน
ยูทูบเบอร์โอ้นั่นประชุมแบบหัวเป็นหัวกล้ามเป็นกล้ามเลยนะคะ
อันนี้ผู้ใหญ่ อันนี้อบต
โอ้นี่นะคะแอดมินกลุ่มนะคะ
แอดมินกลุ่มมองกล้อง
แอดมินกลุ่มมองกล้องนะคะ
เดี๋ยวไม่อยู่
เพื่อนๆคะตอนนี้พี่โอก็อยู่ที่สะพานริมทะเลนะคะ ข้างๆเขาสามมุกนะคะนี่ตอนนี้ครอบครัวตระกูล Max นะคะ ก็มารวมตัวกับกลุ่มN Max นะคะ ของกลุ่มชลบุรีเนาะใช่ตอนนี้เขากำลังเล่นกิจกรรมกันเนาะของโซนชลบุรีอ่ะพี่โอพาชมรถนะคะ แล้วเพื่อนๆเขาก็มีเล่นเกมกันอยู่แจกของรางวัลกันนะคะ นี่ใช่ <laughs> แจกของรางวัลที่กิจกรรมรถสวยนะคะเพื่อนๆนะคะนี่ค่ะทั้ง N Max X Max แล้วก็ T Max นะคะให้เพื่อนๆดูนะ สวยมากค่ะ พี่โอชอบเนาะสีสดใสนี่นะคะนะคะแต่แน่ดูนะคะ อันนี้เพื่อนๆชลบุรีเขาแจกของรางวัลกันต่อนะคะ
น้อง อย่าเสียใจทักหาพี่หลังไหม ตรงนี้รู้จักกันทุกคน โอ้บางคนวะนะ บางคนครับบางคนวะครับ
นี่
นี่ครับ อย่าลืมนะครับรบกวนด้วยนะได้ไปแล้วแชร์ให้บ้างเครดิตจะให้บ้าง
<laughs>
รอเล่นรอเล่น
แหมใส่เสื้อบางไฟไม่ได้เลย
อ้าว กองกูใบมานะคะทุกคน
ว่าง
เอ้าไม่ต้องเสียใจ
ยังไม่ทันเห็นเลยก็ผมเห็นแล้วอ่ะ
แหม
พี่เจได้อะไรพี่เจ
นี่ไงไอ้จัดไม่มีเหี้ยเลย ไปเหมือนกันเลย
ไอเด้ ไอ้นี่แม่งมองใหญ่เลย ปล่อยเขาเถอะ
ได้แหวกเฉย
เอออยู่เฉยๆอยู่เฉยๆ คุยอะไรบอกแป๊บนึง
อันนี้นะคะ พวกเราก็มารวมกันที่สะพานหลวงนะ ก่อนกลับที่จะแยกย้ายกันไปนะคะ สำหรับคลิปนี้พี่โอลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามช่องพี่โอด้วยนะคะ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ลาก่อนชลบุรี ตอนนี้พี่โออยู่บนเรือนะคะกำลังจะข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา ที่เห็นนั้นเป็นสะพานภูมิพลนะคะ นี่ ตึก แบงก์กสิกรพระประแดงนี่นะคะบรรยากาศนะคะนี่
Maha Gadis de back och så vet det blir kalaba. De vet det MB med Jada Obama.
En alfa från Kitteman. Gäris vill ha definition of champion. Helt fucking gitti som Gypsy på karavan. Sagan om ringen och Benny med Sauron.
Yamaha, Yamaha, hatar.